ราเมงลุงพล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 สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาบินลัดฟ้าไปหาอะไรแจ่มๆกินที่ญี่ปุ่นกันนะครับ แถวห้างอีออนมอล narita ที่ทุกๆคนคุ้นเคยกัน ออกจากห้างเดินข้ามถนนใหญ่เข้าซอยเล็กๆ ข้างร้านผลไม้นะครับ เดินเข้าไปประมาณ สามร้อย เมตร จะให้ชัวร์ปัก map มาเลยนะครับ ราเมงลุงพลเฮ้ยไม่ใช่นะครับพลคสึราเมง หมุดเป๊ะนะครับ ตามมาได้ไม่หลงแน่นอน ร้านนี้จะขายวันละสองรอบนะครับ รอบเที่ยงกับรอบเย็น แนะนำว่าให้มาช่วงต้นๆรอบนะครับ ก็เพราะว่าคนจะน้อยกว่า แล้วก็จะได้กินเมนูเด็ดด้วย ซึ่งมีรอบละไม่กี่ที่เท่านั้น มาถึงแล้วก็มากดออเดอร์นะครับที่ตู้อัตโนมัติ อ่านญี่ปุ่นไม่ออกบอกลุงพลได้นะครับ แกพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย วันนี้ผมเลือกเมนูพลริบนะครับ เป็น signature dish ของที่นี่เลย นั่นก็คือราเมงเล้งนะครับ อ่ะ งงละสิ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ชามใหญ่มากครับเพื่อนๆ ตอนแรกผมก็คิดว่าทำไมมันแพงจัง ราเมงร้านนี้นะครับเป็นสไตล์ฮากาตะนะครับ นึกไม่ออกก็คล้ายๆราเมงข้อสอบ น้ำซุปทงคัตสึเข้มข้นนะครับ ใส่ซอสพิเศษที่มีความเผ็ดเล็กน้อย แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือเล้งเนี่ยนะครับ โอ้โห ชิ้นใหญ่มากแล้วก็นุ่มมากล่อนออกมา เส้นราเมงเป็นขนาดเล็กพิเศษนะครับ สไตล์ฮากาตะราเมงข้อสอบนะครับ สามารถเลือกความแข็งความนุ่มได้ ถามว่าอร่อยไหมก็ดูเอานะครับ